แล้วเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ แต่มันไม่ตายหรอกกูรู้ พระองค์ ขอบคุณสำหรับพรอันศักดิ์สิทธิ์ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่อะไร รู้จักแต่พรศักดิ์สองแสง มาเจอกูหน่อย เฮ้ย ทิ่มลูกตา หลบจ้า อืม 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 เจอกูเจอกู เสียบลูกตาโอ้ดิ้นทุรนทุรายอ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ my god โอ้ย อุ้ยเชี่ย อ้าว อืม เลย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  โอ้เชี่ยอ่ะ หลอด เสิร์ชเลย